แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบ Sport 3 Zinc Sport และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนาม V1 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะวันนี้ก็วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เราจะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะฮะก็เป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบเจอเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนครับไม่พลาดนะครับทุกคู่ที่เราให้ทีเด็ดไว้ครับสามารถกด Subscribe ติดตามกันมาได้เลยครับมีทีเด็ดที่น่าสนใจทุกวันนะครับโอกาสชนะถึง 80-90% เลยนะฮะวันนี้จะไปคู่ระหว่างโบโลนะเจอเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนครับบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะสำหรับแชมเปี้ยนชิพนะฮะคู่นี้ก็เจอกันมา 25 เกมเสมอ 6 เจ้าบ้านชนะ 12 ทีมเยือนชนะ 7 นะฮะ 6 เกมหลังเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนหลุดทะเลไปแล้วนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะเก็บใช้ได้เกมเดียวเสมอ 1 แพ้ถึง 4 เกมต้องจูนกันหน่อยนะโหตอนก่อนหน้านี้นั้นเล่นดีมากนะครับส่วนมิดเดิลสโบก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้ง 6 เกมนี้นะครับก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ขวัญกำลังใจเวลวิดไม่ดีแล้วนะเล่นแบบนี้นะ ก็ฟอร์มช่วงหลังเจอกันมาครับเสมอ 1-1 นะครับแล้วก็เป็นโบโลชนะ 2-0 เวสต์บรอมวิชชนะ 1-0 โบโลชนะ 3-2 โบโลชนะ 1-0 ครับโบโลเจอกันมาผลงานช่วงหลังก็ดีกว่าอยู่แล้วนะมาดูผลงานก่อนในบ้านปีนี้นะ มิดเดิลสโบนี้ดับ 7 แล้วนะฮะก็ 16 เกมในบ้านชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 4 ใช้ได้นะใช้ได้เลยดูดีครับเวสต์บรอมวิชเกมเยือนก็ 17 เกมเสมอ 4 ชนะ 4 แพ้ 9 นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตารางคะแนนเดียวเด เวสต์บรอมวิชจะขึ้นมาอยู่อันดับ 1 นะแล้วก็ไหล ลงมานะครับจากเกาะโซนบนตอนแรกนะครับตอนนี้เริ่มไหลนะส่วนโบโลกลับทำได้ดีขึ้นนะครับนะจากที่อยู่แบบ อยู่ประมาณโซนบนเลยแล้วนะแล้วก็ทำได้ดีขึ้นนะใช้ได้เลยครับโบโลนะ คนทำประตูของมิดเดิลสโบยิงกันแล้วก็15 20 28 ลูกครับส่วนเวสต์บรอมวิชอาร์เบนก็15บวก6 21 25 ลูกนะโบโลในบ้านไว้ใจได้ครับล่าสุดก็ทำผลงานดีนะเจอกับแมนยูเล่นดีมากนะฮะ ราคาคู่นี้เปิดมาที่ มิดเดิลสโบเสมอ 0.63 หรอปป 0.98 ถ้าลองครึ่งลูกได้ 0.71 คู่นี้มีโอกาสเสมอเหมือนกันนะแต่ผมว่าโบโลแม่งแข็งแกร่งว่ะเล่นในบ้านด้วยนะ ราคาผมว่าแบ่งดีกว่านะครับคู่นี้นะ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่เสมอนะอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ปปผมว่าปลอดภัยกว่าไม่แพ้หรอกนะโบโลในบ้านแข็งแกร่งมากๆครับมีโอกาสชนะสูงเลยฮะคู่แรกเชียร์ได้เลยให้ที่มิดเดิลสโบฮะ คู่ที่2เราจะไปที่ซีรีส์บีอิตาลีครับเป็นอเล็กซานเดรียนะเจอเปรูจานะครับคู่นี้แข่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับเคยเจอกันมา4เกมเสมอ1เจ้าบ้านชนะ1แล้วทีมเยือนเปรูจาชนะ2เกมนะครับ6เกมหลังเปรูจาทำผลงานได้ดีนะครับแพ้เกมเดียวชนะ3เสมอ2นะครับส่วนอเล็กซานเดรียเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้2นะครับยังต้องจูนหน่อยนะเจ้าบ้านนะผลงานเจอกันมาก็ล่าสุดเสมอ 1-1 นะครับแล้วก็เป็นเปรูจาชนะ 1-0 อเล็กซานเดรียชนะ 1-0 เปรูจาชนะ 2-1 นะเปรูจาดีกว่านิดนึงนะครับมาดูผลงานก่อนฤดูกาลนี้เป็นไงเปรูจาเกมเยือนปีนี้12เกมชนะ5เสมอ6แพ้เกมเดียวอ่ะเฮ้ยเปรูจาเกมเยือนดีว่ะส่วนอเล็กซานเดรียในบ้าน12เกมชนะ4เสมอ3แพ้5ก็ถือว่าทรงๆใช้ได้ครับแต่ดูดิอันดับโอ้โหอยู่ในโซนตกชั้นเหมือนกันนะอเล็กซานเดรียนะส่วนเปรูจาก็จากอันดับ4นะก็อยู่ตรงกลางๆนะครับ4 5 6 7 4 5 6 7 8ประมาณนี้นะโอเค เราไปดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาที่เปรูจาเสมอ 0.75 ปปได้เต็มน้ำแดงเลยนะผมว่าราคาเสมอนี่แหละผมคิดว่าชนะได้นะครับจัดได้เลยที่เปรูจาสวยๆนะครับนะผลงานดีช่วงหลังก็ถือว่า เล่นเกมนอกบ้านแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับเชื่อว่าวันนี้เปรูจาไม่แพ้มีโอกาสชนะสูงนะครับเชียร์ที่เปรูจานะฮะทีเด็ด2ตัวครับคู่แรกก็ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะอยู่ที่มิดเดิลสโบรช์ครับปปสวยๆนะราคาเสมอก็มีครับแบ่งเล่นเอานะส่วนคู่ที่2ก็มา อิตาลีนะซีรีส์บีใครคิดว่าเปรูจาแม่งน่าเชียร์จริงๆครับราคาเสมอเท่านั้นครับมีโอกาสชนะสูงด้วยนะครับจัดได้เลยที่เปรูจานะครับสนใจนะออกตัวแบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมงครับค่าน้ำนี่ดีที่สุดในประเทศแล้วราคาเราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับเปิดทุกคู่เปิดทุกลีกครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้นะครับส่วนฟุตบอลเราก็มีให้ดูฟรีๆครับทุกคู่ทุกลีกครับสามารถคลิกเข้ามาสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับดูยังไงเล่นยังไงนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับดูฟุตบอลให้สนุกเฮงๆกันรวยสวัสดีครับ